รายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ สายงานบริหารสถานศึกษาเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 เมษายน 2564
โรงเรียนบ้านหนองผักแว่นดอนเขือง มีนักเรียนจำนวน 79 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน บริหารงานโดย นางสาวธิภาพร จูมศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นดอนเขือง กลุ่มโรงเรียนพิบูลรักษ์ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน สายงานบริหารสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารและการจัดการศึกษา มีการจัดทำและดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่อง มีผลการดำเนินงานชัดเจน และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษาได้ ตามมาตรฐานของการประกันคุณภาพ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ ที่มีความสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และมีการดำเนินการตามกลยุทธ์ มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โดยการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ การบริหารการพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาหลักสูตร และประยุกต์ใช้หลักสูตรให้สอดคล้องกับความจำเป็นของสถานศึกษา และมีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม ตลอดจนการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และมีผลการนำไปใช้จัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาได้จริง การบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ มีการส่งเสริมสนับสนุน และจัดให้มีหน่วยการเรียนรู้ การออกแบบการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกัน เน้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบปฏิบัติ มีสื่อ นวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเนื้อหาสาระ และกิจกรรมการเรียนรู้ โดยนำไปปฏิบัติการสอนจริง และมีบันทึกหลังสอน การจัดระบบนิเทศการจัดการเรียนรู้ โดยมีแผนการนิเทศการจัดการเรียนรู้ และดำเนินการนิเทศตามแผน นำผลการนิเทศไปแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ติดตาม ประเมินผล ปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีผลการจัดการเรียนรู้ในระดับดีมาก ตามบริบทของสถานศึกษา การจัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ตามสภาพจริง สอดคล้องกับจุดประสงค์ กิจกรรม และผลการเรียนรู้ของผู้เรียน การบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ มีระบบการจัดหา การใช้บริการ และจัดเก็บเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ มีการติดตาม ประเมินผล และนำผลประเมินไปปรับปรุงแก้ไข หรือพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลยิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ 3 ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา มีการบริหารจัดการงบประมาณ การเงิน และสินทรัพย์ มีระบบการดำเนินการตามระเบียบการจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้และเป็นปัจจุบัน มีการรายงานข้อมูลทางการเงินผ่านระบบ e-budget การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการจัดทำแผนอัตรากำลัง สรรหา กำหนดมาตรฐาน ภาระงาน มีการพัฒนาความรู้ ทักษะ คุณลักษณะของบุคคลให้เหมาะสมกับมาตรฐาน ตำแหน่ง และใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการอาคารสถานที่ ใช้ประโยชน์สูงสุด เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด ปลอดภัย น่าอยู่ น่าเรียน ครูและนักเรียนอยู่อย่างมีความสุข และเอื้อต่อการเรียนรู้ บริหารกิจการนักเรียนและดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีข้อมูลสารสนเทศครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน เพื่อส่งเสริมให้ดำเนินการตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีความเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยผู้บริหารมีแผนและดำเนินการตามแผน การพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะเหมาะสมกับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่ดี ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่ผู้บริหารสถานศึกษาอื่น ครู ผู้เรียน ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป ส่งเสริมพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยมีการส่งเสริมพัฒนาครูให้มีความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมีการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ในสถานศึกษา มีผลให้เกิดผลการเปลี่ยนแปลงด้วยการเรียนรู้จากการปฏิบัติงานที่มีต่อผู้เรียน ร่วมมือกับเพื่อนครู สถานศึกษาอื่น ศึกษานิเทศ และนักวิชาการที่เกี่ยวข้องจนได้นวัตกรรมการเรียนรู้
ตัวชี้วัดที่ 5 งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย มีการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและต้นสังกัด โดยได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายตามบันทึกข้อตกลงในการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา กับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3เพื่อร่วมมือกันในการบริหารจัดการศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน ประสานการจัดการศึกษา และดำเนินงานตามนโยบาย ปีแห่งการท้าพิสูจน์ของโรงเรียนเรื่อง การอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น เด็กปฐมวัยอ่านออก เขียนภาษาไทย และสื่อสารได้ นักเรียนประถมศึกษา อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ครูจัดการเรียนรู้เน้นสมรรถนะ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีนวัตกรรมที่ทันสมัยในการจัดการเรียนรู้ และมีการเผยแพร่อย่างหลากหลาย ผู้บริหารสถานศึกษามีธรรมาภิบาล สถานศึกษาปลอดภัย
ตอนที่ 2 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัย หรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะ อุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาแก่ทางราชการ มีจิตสำนึกในการมุ่งบริการต่อผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพ มาตรฐาน และจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน สังคม ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลในการปฏิบัติงานในหน้าที่ทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ ขอบพระคุณค่ะ